อย่างครูบาอาจารย์ท่านพาฝึกสมาธิ7 วันที่ผ่านมานั้น อาตมาพาญาติโยมฝึกสมาธิพากันไปมาก 1,500 กว่าคนอาตมาพานั่งทีละ2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วเทศโยมบางคนก็ ยังไม่เคยพลิกไปพลิกมาเหมือนตกนรกทั้งเป็น อาตมาสงสาร ไม่ใช่อยากจะทารุณโหดร้าย แต่ในความสงสารนั้น ไม่มีทางเลือกที่จะไม่พาเขาทำอย่างนั้นอยากจะให้เขาได้กินของดีๆ อยากจะให้เขามีบ้านให้แก่จิต อยากจะให้เขามีที่อยู่อาศัยให้จิตมีเครื่องนุ่งห่มให้จิตแต่มันไม่ได้ง่ายๆ พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่านะหีนะภิกขเวอัคคัสสะปฏิโหติดูก่อนภิกษุทั้งหลายการบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำเลวๆย่อมมีไม่ได้เลย แต่การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยการกระทำอันเลิศย่อมมีได้แล อาตมาก็บอกว่าอาตมารักญาติโยมสงสารมานั่งทุกข์นั่งยากลำบากตื่นมาตั้งแต่ตี 1 ตี 2พานั่งจนมาถึง ตี 4 ตี 5โยมพากันอดทนเถิดตอนที่ท่านจะได้พบความสุขความสงบความเย็นมันจะต้องผ่านความเร่าร้อน เหมือนการหล่อพระพุทธรูปเหมือนการตีเหล็ก พระพุทธเจ้าว่าเหล็กที่แข็งๆนั้นเมื่อผ่านการเผาจนแดงแล้วมันก็อ่อน ก็ย่อมสามารถตีเป็นมีดเป็นพร้าทองคำก็เหมือนกันจิตใจก่อนที่มันจะเข้าสู่ศีลสู่ธรรมแต่ก่อนมันแข็งกระด้างมันเคยตามใจของกิเลสตัณหาบัดนี้จะต้องทวนกระแสปฏิโสตคามีไม่ตามใจมันจะต้องมาเผามันตปฏิชายีเพียรเพ่งแผดเผาจิตจะได้อ่อน จิตจะได้นุ่มนวลเมื่อมันแข็งเต็มที่ถูกแผดเผาด้วยการเพ่งด้วยขันติด้วยบารมีธรรมนานๆเข้าจิตนี้ก็จะอ่อนลง อ่อนอย่างไม่น่าเชื่อเลยน้ำตาไหล ร้องไห้ออกมา เมื่อวานซืนนี้ก็มีคนมาหาเป็นครู เพราะว่าเมียผมไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลยไปบวชชีพราหมณ์กับท่านอาจารย์2 วันสุดท้าย มันทำไมมันแปลกประหลาด กลางคืนมันก็มานั่งสมาธิ เมียก็อยากหนุ่มนั่งแล้วเมื่อคืนก็ร้องไห้ ร้องไห้ทำไมผมว่าจะเอารถไต่มากลางคืนอายชาวบ้าน อาตมาว่าสายมาแล้ว สว่างแล้วเขาหยุดไหมเขาก็หยุดเป็นธรรมดาแต่นั่งแล้วทำไมมันร้องไห้นั่นเขาไม่เข้าใจ จิตที่แข็งกระด้างเป็นจิตบาปจิตได้อาบรดด้วยบาปได้กินอาหารที่เป็นบาปกินอาหารสกปรกมีเสื้อผ้าอันสกปรกจิตป่วยจิตเป็นไข้ แต่พอจิตได้รับการอบรมได้เผาแผดเผาด้วยตบะธรรม จิตนั้นจะอ่อนโยนจะเยือกเย็นก่อนที่จะเย็นในร้อนร้อนที่สุดลองนั่งดูก็ได้สมาธิไปสัก 3-4 วันพากันทำนี่ไม่เกิน เข้าวันที่4ท่านก็จะได้พบจากความร้อนสู่ความเย็นจากความแข็งกระด้างก็สู่ความอ่อนจิตนี่เป็นละหุตะจิตตังจิตอันอ่อนเบาเย็นทีนี้ไม่ต้องร้องไห้ดอกน้ำตามันไหล ออกมาไม่ใช่ร้องไห้เสียใจเอิบอิ่มใจจนล้นความสุขชนิดนี้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นสิ่งที่ว่าเราลืมมันกลับฟื้นคืนขึ้นมาความชั่วที่ทำนั้นมันทำให้น้ำตาไหลเสียอกเสียใจกับอดีตที่นี่นึกถึงการกระทำที่เลวทรามกับพ่อกับแม่กับครูบากับอาจารย์ มันจะหลั่งน้ำตาออกมามันสำนึกเองมัน เดี๋ยวนี้ลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ลูกศิษย์ไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์บ้านเมืองไม่มีระเบียบวินัยเต็มไปด้วยมนุษย์อันตรายไว้ใจกันไม่ได้ผัวและเมียนอนกอดกันอยู่หายใจรดกันก็ไว้ใจกันไม่ได้เพราะจิตดวงเดียวของแต่ละคนมันไม่ได้รับการอบรมให้เป็นละหุตะจิตตาไม่ให้จิตนี้อ่อนโยนมันไม่ทำให้จิตนี้นุ่มนวล มุทุตังจิตตังกัมมนิยังจิตตังเป็นจิตที่ยังไม่ควรแก่การงานอันดีอันงามข้อเหตุนั้นแหละ โลกทุกวันนี้กำลังมีปัญหามากอาตมาสังเกต ตั้งแต่ปีใหม่มานี้ได้รับนิมนต์ไปแสดงธรรมเกือบทั่วประเทศไทยปักใต้ก็มาชุมพรก็มานครศรีธรรมราชมาจัดงานอบรมสมาธิภาวนาวิปัสสนาบ้างสมถะบ้างเข้าปริวาสกรรมบ้างวัดใหญ่ๆที่เคยไปแสดงธรรมทุกปีคนมากปีนี้เพศสังเกตน่าตกใจทุกวัดคนลดลงหัวภาพหมดเลย คนไม่สนใจในเรื่องนี้คืออะไร นี่เป็นสิ่งที่อาตมาคิดว่านี่คนนับวันจะจิตต่ำใจทรามเขาไม่ได้ฝึกฝนทางจิตนับวันที่ลูกจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่ลูกศิษย์จะเนรคุณครูบาอาจารย์ไม่เชื่อฟังบ้านเมืองจะขาดระเบียบวินัยผัวเมียจะไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน